อ้าว อยู่นำกันกะตีกันนะ ไก่ตีนี่ เอา ลองกันเบิ่ง บักใดสิเก่ง บักใดสิแพ้ เอา เอา เมื่อวานตายไปตัวหนึ่งครับ ตีกันน่ะ หนังหัวหลุด มื้อนี้เอากันอีกแล้วนี่ เอา เอา บ่ได้แยกออกจากกันบ่นี่ฮะ เอา เอา บักใดเก่งในคอกว่าตีหมู่จนตายบ่ มวยรุ่นจิ๋ว เอา ประลองกันเบิ่ง อยู่นำกันกะสู้กัน เอา สมชื่อว่าไก่ชน อยู่นำกันกะตีกัน เอาจั่งใดดีของพวกมึงเนี่ย ไก่ชน ไก่ชน ชนไก่ กีฬาไทยๆ ท้องถิ่นบ้านเรา อ่ะ พอละ เดี๋ยวแยก แยก แยก แยก